แนวโน้มราคาทองคำแท่งไทย ลงมาทดสอบแนวรับ 29,650 เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ครับ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปเรามาดูด้วยเทคนิคเล่นรอบทำกำไร KTS Mastercard ผมเฮียยุทธ YouTube เฮียยุทธ The Search เทรดทองเฮียยุทธมาอ่านแนวโน้มด้วยเทคนิค KTS Mastercard ไปด้วยกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูไปด้วยกันเลยรายชั่วโมงราย H4 ราย Day บอกว่าอะไรบ้างราย Week บอกว่าอะไรบ้างราย Week รายสัปดาห์ครับมาเริ่มที่ Time Frame ใหญ่รายสัปดาห์บอกเราว่าตอนนี้กำลังทดสอบแนวรับ Bollinger Band กลางแล้วก็เส้นแนวรับสีดำที่ 29,650 อยู่นะครับถ้ายังยืนได้ก็แปลว่าจะสวิงอยู่ในกรอบข้างบนของ Bollinger Band ระหว่าง 29,650 ถึง 20,000 ถึง 30,000 กับ250 บาทครับ sideway อยู่ในกรอบบนของ Bollinger Band ครับแต่ถ้าหลุดลงไปจะลงไป sideway ในกรอบล่างนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าแนวรับนี้จะรับอยู่ไหมราย day บอกกับเราว่า ตอนนี้กำลังทดสอบแนวรับ Bollinger Band กลางอยู่ครับ 29,650 บาทอยู่ครับทองคำแท่งไทยแล้วก็แนวรับสีแดงก็มาช่วยรับเป็น2แนวรับเสริมกันอยู่ตอนนี้นะครับจึงเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็จะต้องหลุดลงไปนะครับแข็งแค่ไหนอยู่ไม่อยู่ต้องรอดูอย่างเดียวแล้วตอนนี้ 29,650 บาทแต่ว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดนะครับ จะมีแรงซื้อชนะแรงขายไหมหรือแรงขายจะชนะแรงซื้อตรงนี้รายเดย์บอกว่ายังดูไม่ออกเพราะตรงนี้เป็นจุดรวมกันของแนวรับ 29,650 บาทครับราย4ชั่วโมงบอกเราว่าเช่นกันครับราย4ตรงนี้ก็เป็นโซนของ Bollinger Band ล่างครับ 29,650 บาทแล้วก็เป็นเส้นแนวรับสีแดงกำลังทำหน้าที่ยังขมักเขม้นอยู่เลยครับราย4ชั่วโมง ตรงนี้ถ้ารับอยู่ก็น่าสนใจที่จะทยอยแบ่งไม้ซื้อเข้าไปบ้างนะครับแต่ถ้ารับไม่อยู่ต้องรอดูดีๆนะครับรับอยู่รับไม่อยู่ตรงนี้นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆรอคอยเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่าใจร้อนครับ ถ้ารับอยู่เด้งกลับค่อยน่าสนใจที่จะซื้อครับแต่ถ้ารับไม่อยู่ทะลุลงไปตรงนี้ต้องรอดูเลยมันจะไปเล่นกันในโซนล่างของกราฟ Time Frame ราย week นะครับซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรดังนั้นตรงนี้ไม่ควรจะผลีผลามนะครับทองคำแท่งไทยใจเย็นๆกราฟก็บอกไว้อย่างนี้ครับแต่ถ้าเกิดรับอยู่จะเด้งกลับนะครับแนวต้านก็อยู่ที่ 29,700 แนวต้านเป็นเส้น Bollinger Band กลางครับ 29,700 แล้วก็ Bollinger Band บนตอนนี้อยู่ที่ 29,900 บาทครับก็ง่ายๆครับ700 800 900ครับเป็นแนวต้านถ้าสามารถยืนได้ที่650นะครับยืนไม่ได้ลงไปเล่นกันโซนล่างของกราฟ Time Frame ราย week เลยนะครับโอเคครับสำหรับทองคำแท่งไทยก็ทุกท่านพิจารณาด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยทองคำ Gold Spot ครับ Gold Spot รอสักครู่ครับ เรามาดู Gold Spot ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 เป็นวันพุธนะครับ แนวโน้มเป็นอย่างไรหลังจากเมื่อวานนี้เกิดการ sideway อยู่ในกรอบนะครับ กรอบนั้นเป็นเช่นไรเราจะใช้เทคนิคเล่นรอบทำกำไร KTS ดูไปด้วยกันเลยนะครับตอนนี้เรามาดูที่ Time Frame ราย week ก่อน Time Frame ราย week บอกว่ายังคงอยู่ในกรอบบนนะครับ ระหว่าง 1,700 ถึง 1,800 เหรียญนะครับ 100 เหรียญตรงนี้ราคาทอง Gold Spot ยังคงวิ่งสวิงอยู่ในกรอบนี้ครับราย week บอกว่าแบบนั้น ดังนั้นเราไปดูกันต่อที่ราย day เลยครับราย day บอกกับเราว่าหลังจากเมื่อวานนี้ลงมาทดสอบแนวรับเมื่อวันจันทร์ครับเมื่อวันจันทร์มือ 1,732 เหรียญนะครับยังคงรับอยู่นะครับเมื่อวานนี้เป็น pin bar เล็กๆนะครับหมายถึงว่าตลาดยังไม่เลือกทางนั่นเอง Gold Spot เมื่อวานนี้ตลาดยังไม่เลือกทางนะครับเป็น pin bar เล็กๆอย่างที่เห็นอยู่ครับแล้วก็มีหางยาวๆบนเล็กน้อยครับบอกให้รู้ว่า pin bar นี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นจะเหมือนจะเป็น doji แต่ก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่น่าสนใจเพราะมันอยู่ระหว่างแท่งเทียนนะครับดังนั้นตรงนี้วันนี้จึงเป็นวันที่ต้องดูต่อไปจะ sideway ต่อไหมระหว่าง parabolic SAR หรือแน low ของเมื่อวันจันทร์ครับ 1,730 เหรียญแนวต้านก็อยู่ที่เส้นสีดำครับเส้นแนวต้านสีดำตอนนี้ 1,745 เหรียญครับ อยู่ในกรอบนี้ครับทะลุบนขึ้นทะลุล่างก็ลงอารมณ์ประมาณนั้นครับถ้าเกิดว่าหลุด 1,730 แนวรับต่อไปเราจะเห็นเลยครับเส้นสีแดงกับ Bollinger Band กลางรอรับอยู่ที่ 1,711 เหรียญครับวันนี้ไปกันต่อเลยครับราย 4 ชั่วโมงบอกกับเราว่า เมื่อวานนี้เกิดการ sideway นะครับ low ก็ทำไว้ที่ 1,732 เหรียญเมื่อวันจันทร์แล้วเมื่อวานนี้ทำ high ไว้ที่ 1,750 เหรียญโดยประมาณนะครับ low 32 high 50 ก็ตีซะว่าประมาณ 20 เหรียญนะครับ สวิงอยู่ในกรอบนี้ครับแล้วก็ย่อลงมาเมื่อคืนนี้ครับ ประมาณ 1,735 เหรียญครับตรงนี้น่าสนใจนะครับถ้ารับอยู่ก็น่าสนใจว่าราคาจะมีการดีดตัวกลับแต่ตอนนี้มันดีดตัวกลับมาแล้วครับตั้งเอาไว้ก็ยังไม่ติดนะครับก็ต้องว่ากันไปครับเดี๋ยวเราต้องดูว่าดีดจริงไหมเด้งจริงไหมถ้าเด้งจริงก็ค่อยตามครับเด้งไม่จริงเราก็ตั้งรอเอาไว้ครับตรงนั้นเป็นจุด parabolic SAR นั่นเองนะครับ stop loss ก็ต้องมีพร้อมเลยนะครับแนวต้านอยู่ที่ Bollinger Band กลางวันนี้อยู่ที่ 1,747 เหรียญครับ 1,747 เหรียญเป็น Bollinger Band กลางเป็นแนวต้านราย 4 ชั่วโมงนะครับแนวรับก็อยู่ที่ parabolic SAR เลยครับ 1,736 เหรียญครับถ้าหลุด 36 ก็ลงไปต่อเจอกัน 30 ครับหลุด 30 เจอกัน 11 เหรียญของราย day นะครับนี่คือแนวรับที่มีเลยครับแนวต้านก็อยู่ที่พัน Bollinger Band กลาง 1,747 เหรียญครับทะลุได้ก็ไปเจอกัน band บนนะครับรายชั่วโมงบอกว่ายังไง รายชั่วโมงบอกว่าแนวต้านตอนนี้อยู่ที่ 1,742 นะครับ42 เป็น parabolic SAR แล้วก็ Bollinger Band กลางนั่นเองนะครับแล้วต้านต่อไปก็ไปอยู่ที่ 1,740 7 เหรียญนะครับเป็นของราย 4 ชั่วโมงนั่นเองครับแล้วก็ 1,750 ครับเป็นเส้นสีแดงของราย 1 ชั่วโมงด้านบนนะครับถ้าทะลุ 1,750 เหรียญได้นะครับ เมื่อวานนี้เราให้รอสังเกตกันที่ 1,755 ตรงนั้นจบไปแล้วของเมื่อวานครับวันนี้ 1,750 ถ้ายืนได้ไปต่อบนเจอร์แบนบนประมาณ 1,760 ครับ 47 50 แล้วก็ 60 ครับเป็นแนวต้าน 3 แนวขอให้นักลงทุนทุกท่านพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับจะซื้อจะขายจะทำกำไรหรือจะทำอย่างไรพิจารณาด้วยตัวเองครับพอร์ตการลงทุนของท่านเงินลงทุนเป็นของท่านไม่มีใครบังคับท่านให้กดได้ตัวท่านเท่านั้นที่จะบังคับตัวเองได้ดังนั้นผิดพลาดอย่างไรหรือถูกต้องอย่างไร ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับตอนนี้ก็เฮียยุทธ YouTube เฮียยุทธ The Search เทรดทองเฮียยุทธมาวิเคราะห์ด้วยแนวโน้ม KTS เล่นรอบทำกำไรกับตลาด ชอบใจถูกใจอย่างไรกดติดตามด้วยครับทั้ง TikTok ทั้ง YouTube